สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแพรจะพามาทอดเท้าไก่ค่ะ ทอดแซ่บๆ เลยค่ะ สูตรง่ายๆ ค่ะ เอาเท้าไก่ไปล้างทำความสะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พักไว้สะเด็ดน้ำ ทีนี้จะมาปรุงเครื่องละค่ะ มื้อนี้จะใส่เป็นแป้งโกกิเนาะค่ะ น้ำปลา แล้วก็ชูรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย แป้งบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะ ประมาณ 1 ทัพพี เพราะว่าไก่นี่กะ เท้าไก่ประมาณนี้จ้ะ คลุกเคล้าให้แป้งมันแตกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ จะบ่แฉะจนเกินไป ถ้ามันแห้งเกินไปก็เหยาะน้ำน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อนๆ ทีนี้คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันแล้ว ยายแพรก็จะเอาตีนไก่นี่ล่ะค่ะเนาะ ไปใส่ตู้เย็น ใส่ช่องธรรมดาค่ะ จัก 30 นาทีก็ได้ค่ะ ทีนี้เตรียมตัวทอดแล้วค่ะบัดนี้ ได้เวลาทอดแล้วพี่น้อง ค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาใส่ตีนไก่ที่ว่าหมักแล้วนี่ของยายแพรนี่ เพื่อนๆ จะแบ่งครึ่งก็ได้เด้อค่ะ ทอดทีละหน่อยทีละครึ่งนะคะ แต่ทีนี้ด้วยที่ว่ายายแพรเนี่ยเป็นคนที่แบบใจร้อนแล้วก็รีบร้อนนะคะเนาะ เพราะว่ามีงานตัวอื่นที่ต้องเฮ็ดเยอะแยะ ก็เลยสิใส่ทีเดียวเลยค่ะ นี่ พอมันแบบว่ามันเยอะเกินนี่จั่งซี้ ก็สิพักไว้ก่อนค่ะ จะยังบ่คนเนาะค่ะเนาะ จะแซะๆๆๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วที่จะทิ้งไว้สักพักก่อน ให้มันร่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ สูตรนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ก็มีแป้งโกกิเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ชูรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าแป้งนี่เขาก็มีสำเร็จรูปมาแล้ว อาจสิมีรสชาติติดมานำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องปรุงหยังหลาย นี่สีสันเป็นจั่งใดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคัก กินกับส้มตำก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือสิกินเป็นอาหารว่าง กินเล่นๆ ก็แซ่บจ้ะ สูตรนี้เนี่ย พอเฮ็ดแล้วแล้ว มันจะออกกรอบนอกนุ่มในเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อ เฮ็ดแบบยายแพรเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ง่ายขนาดเลย แต่ว่าตีนไก่นี่ก็ล้างทำความสะอาดให้มันดีๆ เนาะค่ะเนาะ รักยายแพร ชื่นชอบยายแพร ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแพรทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า เพื่อนๆ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านๆ อาหารง่ายๆ ที่ยายแพรเฮ็ดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน แรงใจแรงเชียร์ทุกคนเนาะค่ะ ที่ให้ยายแพรมา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายแพรในคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า